ที่เห็นทางนี้ก็เป็นท่าที่สองของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชม ชิงช้าสวรรค์จะเด่นมากเลยเนาะ คนรอลงเรือดินเนอร์นี่น่าจะฮอด300คนเด้อท่านผู้ชม ตามดูตามเบิ่งนี่เนาะท่านผู้ชมนี่ น่าจะถึง300คนนะเนี่ย เรือจะลำใหญ่มากเลย สบายดีครับท่านผู้ชม เขยผู้ไทพากินพาเที่ยวพามาชมพามาเที่ยวเอเชียติกเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เขยผู้ไทยังอยู่โกดัง6เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือโกดัง6จะเป็นร้านอาหารเด้อท่านผู้ชม ร้านอาหารสามารถนั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์ได้เด้อท่านผู้ชม จะเป็นพวกกุ้งปลาหมึกผัดกะเพราเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขยผู้ไทจะพาไปเบิ่งพาไปเที่ยวเนาะ อยู่ท่าเรือของเอเชียติก ตอนนี้เขยผู้ไทมาถ่ายบรรยากาศอยู่ตรงกลางของเอเชียติกอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่โกดัง6 เดี๋ยวเขยผู้ไทจะพาไปเบิ่งอยู่ท่าเรือเนาะ เดี๋ยวเขยผู้ไทจะพาย่างเลาะย่างชมบรรยากาศไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่งต่างชาติเขาเจ้าก็ย่างเล่นเนาะ เดินเล่นเนาะ บางคนก็บ่ได้มาขี่เรือ บ่ได้มานั่งเรือดินเนอร์ แต่มาย่างเล่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝรั่งต่างชาติเขากำลังย่างไปเนาะ กับคนญี่ปุ่น หม่องนี้จะเป็นไฟวงกลมสวยงามมากเลยท่านผู้ชม หม่องนี้จะมีพัดลม แล้วก็มีไฟวงกลม แล้วก็มีฟันเฟืองเนาะ อยู่ไกลมากเลยฟันเฟือง สามารถเดินไปฮอดท่าเรือเอเชียติกได้เด้อท่านผู้ชม น่าจะเป็นเด็กน้อยคนไทยเนาะ เขาเจ้าเล่นกันอยู่ พ่อแม่ขายเครื่องอยู่นี่เนาะ ขายของอยู่นี่ พัดลมก็ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม มีอากาศเย็นๆ เด้อ นี่ไงฟันเฟือง เขาเจ้าถ่ายรูปเนาะอินโดนีเซียเด้อท่านผู้ชม มองนี่จะเป็นลบแดดลบฝนเวลานักท่องเที่ยวรอลงเรือดินเนอร์เด้อท่านผู้ชมนี่เขาเจ้าจะเปิดโล่งเลยเนาะ ให้โล่งไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่นี่ก็ท่าเรือแล้วฮอดท่าเรือแล้วท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็ลงเรือ ไปหลายเติบแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะเบาบางไปเลย ยังรอเรือลำต่อไปน่าจะเป็นลำสุดท้ายเด้อท่านผู้ชม จะเบาบางไปหลายเติบ ที่เห็นทั้งนี้ก็เป็นท่าที่สองของเอเชียติกเด้อท่านผู้ชม โอ้โห พระเจ้ากำลังเดินไปเนาะ จะมืดมากเลยในมองนี้ เดี๋ยวเขยภูไทจะพาไปเบิ่งท่าที่หนึ่งเนาะพระเจ้าเดินลัดเลาะกันไปเยอะแยะเลย กำลังเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ชิงช้าสวรรค์จะเด่นมากเลยเนาะ มองนี่ดูแล้วน่าจะ คนรอลงเรือดินเนอร์นี่น่าจะฮอด300คนเด้อท่านผู้ชม ตามดูตามเบิ่งนี่เนาะท่านผู้ชมนี่ น่าจะถึง300คนนะเนี่ย เรือจะลำใหญ่มากเลย น่าจะ300-400คนได้เนาะ มองนี่เขาจะเดินไปไกลมากเลยท่านผู้ชม มารับชมชิงช้าสวรรค์นะท่านผู้ชม เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้ เขยภูไทจะขอลาจบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้สิขอจบส่ำนี้ก่อน ขอบคุณครับ